นกนกมันทำอะไรได้อะ
เจนนี่มาดูดิพี่เจนนี่มาดูดิ
แป๊บนึงดิมึงอยู่ไหนอะ กูกำลังวิ่งไป
ก็พูดว่า
กำลังวิ่งไปนกทำอะไรได้อะ
ส่งนกมาส่งนกมา
นกทำอะไรได้อะ
นกตอนแรกมันโง่แล้วทีนี้มันมีบั๊กซึ่งผมจะใช้มัน
ทำอะไรได้วะ
เอาลงเอาลงเอานกลง
แป๊บนึงกูกำลังไปดู
นี่มาลงละเดี๋ยวผม อยากไปเอากระเป๋าอะ มาวางก่อนก็ได้พี่มันอยู่ได้นานอยู่
ติดปะ
ไม่ติดไม่ติดอันเนี้ย
เออไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไรวะอ๋อฮิตชิวกับนกก็เหรอ
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออถ้าได้ก็โกงอ่ะ เราก็อยู่ยาวๆอ่ะ
เอ้ย
เอ้ย
ได้ละ
เอามาดิ เออได้แล้วไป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 เอากระเป๋าไปเอากระเป๋าแล้วรีบออกวง
ไอ้เหี้ย
ไอจอนดึงกลับมาเลยจอนดึงกลับมาไปไปไป
นี่เคลือบแก้ว
เชี่ยอะไรเนี่ย
ไปไปเคลือบแก้วเคลือบ
What the fuck What the fuck รอกูด้วย
เคลือบ
มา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 ไอจอนมาพี่เจนวิก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
ไปไปมิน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 
ไอ้เหี้ยเราได้ด้วยเหรอ
มินมินมินไป
ไอ้เหี้ย ทุเรศสัตว์เลยอ่ะ
นี่
ไอ้เหี้ย
พี่เคลือบแก้ว
โก
ดูดูดูโอ้โหโคตรโกง
ทุเรศสัตว์อ่ะไอ้เหี้ย
เราจะไม่โกงซีซั่นนี้อีกต่อไป
เข้าใจแล้วมันเหมือนให้หยิบไปอ่ะ ที่ให้หยิบไอ้นี่มาไอ้สัตว์เอนี่แหละ
นี่พี่เจนพี่ดูหันหลังมาดูหันหลังมาดู
ฮอริซอนนะพี่รู้เปล่าฮอริซอนมันก็โกงเหมือนกันนะ
หันหลังมาดูหันหลังมาดู เนี่ยดูดูข้างหน้าดูข้างหน้า
เห็นแล้วไอ้เหี้ย เห็นตั้งนานแล้วสัตว์
ฮอริซอนก็โกงเหมือนกันนะ พี่เคยเห็น ulti ฮอริซอนพุ่งไปข้างหน้าได้ป่ะ
ฮะนกทำได้เหรอ
พุ่งเข้าไปดูดอะพุ่งเข้าไปดูดอะ
ใช่เหรอนกก็ทำได้เหรอ ยันทุเรศสัตว์มันบั๊กใช่ปะ
พี่มี ulti ยังมาวอร์มมาซ้อมก่อนดิ
มีแล้ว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 
มาซ้อมมา
<laughs> ไม่ต้องซ้อมหรอกเอาของจริงไปเลย
ไม่มันมันติด
อ่ะ
มันยากมากเลยนะพี่
I'll use that. Need an extended sniper mag. Reloading sucks. Appreciate it.
โต๊ะคาบอยู่ไหนวะ
ลองดิจอนลองดิ
แป๊บนึงสิ
พี่เจไม่มี ulti แล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวไปลองในวง
ก็ลองไปลองล่างๆอ่ะ
ลอง
ไปลองในวงดีกว่า
<coughs> กูก็ลืมมาตัวเฮียนี่มันไม่ไม่ต้อง cancel animation เลยฝ่ายมันลงได้เลย Zero Gravity เฮีย ชอบติด cancel animation ตลอดเลยเวลาจะลงพื้นนะ
ขาหัก
อยู่แค่พี
อืม ถือว่ากูไม่กูไม่ชอบอ่ะไม่รู้ดิมันเล่นยากอ่ะเอ้ยขอ เอ้าเออได้นี่ว่ะ
อะไร
นึกว่ามึงแดกไปโทษที
อืมเนี่ยเซตโนให้แล้วอ่ะ
พี่พี่เจมส์วิทมายืนตรงนี้ นี่มายืนแบบยืนตรงนี้เลย
Get
ถือ ulti ไว้ถือ ulti ไว้
tech to say hi or
ยืนยืนติดนกเลยยืนแบบยืนเหมือนเหยียบเลยอ่ะเออปลาใส่เท้าตัวเอง
แป๊บนึงนะ
ปลาใส่เท้าปลาใส่เท้าตัวเอง ไอจอนลองดิติดปะ ผมไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติด
กูไม่มีที่ชาร์จนะกูไม่มีที่ชาร์จนะ
มันติดยากอะมันติดยากกว่าฮีชิวอะนะ
เออนกติดได้
กูไม่มีที่ชาร์จนะเอ้ยแล้วปิดประตูขังกูทำเหี้ยอะไร
ติดยากกว่า
นกก็ติดยากมากมาก
<laughs>
เราจำไม่ติดเขิน
วิ่งแมนเหีย กูต้องไปหาโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟอยู่ไหนวะ อยากได้ turbocharger
Need an extended energy mag.
หายากฝ่าเลย max energy อย่าเอาจริง
ง่าย
มึงไปเอาเกาะม่วงดิจอนเอ้ยไอตอนไปเอาเกาะม่วงดิ คารามการันตีไม่ยอมเกาะตัวเกาะม่วงคารามเนี้ย
ขอส้วม
เฮ้ย
มันมีคนเอาไปแล้วมั้ง
เออ
เดี๋ยวตอนเราส่งม่วงไปก็ได้พี่
ใช่ใช่มีแล้วมีแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Folks not used to traveling intergalactically.
ผมเล่นสไนป์
เอ้ยเอ้ยเก่ง
Replicator entering
แล้วมันเอานกไอ้นี่ได้ป่ะกาบิตี้ได้ป่ะกาบิตี้ไอ้ลอยไอ้ฮอลไลซันติดป่ะ
ไม่รู้อ่ะ ลองดิ
<laughs> อยากเห็นนกลอยได้ป่ะ เอามาดิ
เอาเอานกติดพื้นก่อน ต้องติดพื้นนะค่อยทำ
ติดแล้วใช่ไหมเอามา
เออ
แต่ตีนเองพี่
ลองนี้ลองนี้ลองนี้
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้
โอ้ ไม่ได้เย้ ย
แต่มันยกนกผมลอยด้วยประเด็น
ถ้าได้นี่สวยสัตว์เลยอะไอ้เหี้ย
เกือบจะได้
บุยิงกันอยู่ในยิงอยู่ในกรงหมา
ไม่ได้อ่ะ
ยิงกรงหมาชัวร์เสียงเงี้ย
เรารอบินเลยพี่ว่าตอนวงโคตรไกลเลยพี่
อันติวิ่งเจนวิทย์ได้
เราบินข้ามตรงนี้ถึงปะ
ข้ามได้นะ ถ้าจะข้ามอะแต่ว่า
เดี๋ยวไปเสือก่อน
เออเสือกสักหน่อยค่อยค่อยออกก็ได้
ขอเสือกหน่อยขอเสือกหน่อย
เออเสือก่อน
<laughs> แล้วมันก็จะกลายเป็นกล่องไอ้เหี้ย กูไม่มี turbocharge อะดิ
Extended energy mag here.
เอ้ยกูเลยมาได้ยังไงวะ
Here. Level three.
ไอจอนสไนด์ส่องไป
ได้พี่เฮ้ยมันเปิดประตูได้เหรอโอ้ my god
Okay.
โอ้ยเจออีกเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยก่อนหมด
ฮาวอก ฮาวอกกระบอกหนึ่ง
ก่อนจะหมดก่อนจะหมด
มา
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยืนบังประตู
นี่นี่นี่เก็บของอยู่เก็บของอยู่
เฮ้ยกูเอาวัวมาเล่นแม่งเลยฝัด
ออกมาเล่นเลยออกมาเล่นเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ก็แตกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ก็แตกตัวก็แตกตัว
ลอยให้จอน
Pick me up, taking us to new heights, Newton.
เป็นไงวะ
To a new angle.
เอ้า
อะไรวะน่ะ ลูกบอลเหรอ
Why wait? Let's go.
เอ้ยเก็บไว้กูหน่อยดิ
Newty could use that.
เก็บไม่ได้กระเป๋าเต็ม
โอเคเดี๋ยวก็ไปเอา
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านตัวนึงอยู่ในบ้านตัวนึง
เอาดมก่อนได้ปะ
แตกมาแตกแตกแตก
กูรีกอนก่อนนะ ผ่านแล้วนึง
ด้านล่างด้านล่าง
มีเกาะเทปปะกูขี้เกียจรีว่ะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
ไม่ช่างแม่งเป็นตัวนู้นก็ได้วะตีใหม่นั่นน่ะ
วี
หลังหลังหลัง
ตีใหม่ตีใหม่
ไอจอนอย่าน็อกจอนอย่าน็อก
Watch my back, I'm healing.
นิ่งมากนิ่งมาก
เอ้ยอยู่กับกู
มึงนิ่งๆมึงเจอกูแน่สัตว์
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่เจนวินะผมช่วยพี่เจนวินะ
เออเออเออเล่นเองเล่นเอง
เอ้ยหมาอยู่กับกูเหี้ย เกือบตาย
พี่เจนวิกลับมา
มีไอ้นี่ปะ
Charging my shield.
โอ้ยโดนสแกนอีกเชี่ยตีนี่มา อะไรจอนทำอะไร โดดไปนู่นละ
ไม่ตอนไม่ใช่แล้ว
บัตรเท้าบัตรเท้าบัตรเท้า
They're hitting me. Care package coming down.
ที่โดนไฟกูอ่ะ
บัตรเท้าเล่นไม่เป็นบัตรเท้าเล่นไม่เป็น
ขอได้เกาะโอ้ชิบหายละ
พี่เร็วมันมาแล้วมันจะมาแล้ว
กันหน่อยกันหน่อยใครก็ได้
Hey, spotted here.
บินบินได้ป่ะบินได้ป่ะบินได้ป่ะ
ผมก็ปั๊มเหมือนกันพี่ โง่ฟิวโง่
บินดีกว่าบินดีกว่า
เออ
ผมเซนโนกัน
จะบินแล้วบอกว่ามึง เอาที่ชิววางก่อนไหมใครมีวะ
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มา
ติดไหมติดไหม ติดติดกดไป
ตีตีตีล็อก
ไอ้เหี้ยเอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อน <laughs> ไปไปไป
เราเดียวเลยเราเดียวเลยเจ๊ไปมา
ชินแล้วชินแล้ว โกงมากโกงมาก งงงงอะไรวะงง งง
ขอ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจที่ที่ไปไปดักวงไปดักวง
ผม แมว
เดี๋ยวมันยิงกันยิงกันยิงยิงอยู่ตรงนู้นตรงหมา
ไอ้เหี้ยทุเรศสัตว์กูพูดจริง
เฮ้ยครั้งเดียวติดว่ะจอน
ขวามาพี่
พัฒนาว่ะ
ขวาประตูไปแล้วมั้ง แค่ติดเลยนะพี่โคตรดูอ่ะ
ๆทุเรศสัตว์ได้มาเลยไม่ได้ติดธรรมดา
นู่นนู่นนู่น
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอยู่นู่นอยู่นู่น
ลบม่วงลบห้าหกไอ้ลบห้าสอง
ฮะ จ้างเดี๋ยวใส่กูไม่มีของเล่นอ่ะ
ล็อก
อย่าได้อย่าได้อย่าได้ช่วยได้
เนี่ยเกือบล้มแล้วแนวนอกวง
วิ่งออกคนหนึ่งวิ่งออกคนหนึ่งสเปรย์ไว้อยู่เปิดเวทเปิดเวทเปิดเวท
พอ
พอเท่าอยู่ดิ
Long shot away.
มาเก็บของเฉย
Getting a fresh angle.
แรงแล้วเว้ย
Recharging my shields.
ทันรีชิวป่ะกูมีฮิชิวอะตอน
มาพี่เปิดตอนเอ้ยไม่เจนวิทอาร์ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูทำไม่ได้กูทำไม่ได้ อะ อ๋อแตง
Thanks.
เกาะมึงไวจังวะสไนจ่อเร็วขนาดนั้นเหรอ ใครทักอะไรมาวะ
นัดละร้อยอ่ะ
โอ้
ตอนแรกยี่สิบ
ไอตอนไอตอนไม่เอาไปก่อนเหรอ
อืมไม่นี่เฉย
แต่ผมตอนแรกมันเจ็ดสิบห้าเลยนะพี่ไม่ใช่ยี่สิบ
เอ้ากูโดนขโมยไปเหรอนะเมื่อกี้
นี่แหละ
ก็เราจะเก็บไอ้นี่เลยเฮีย เราจะเก็บ Phoenix เลยเฮียอยู่ดี Phoenix หายต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์งง หายไปเดี๋ยว
เอาคนนี้ต้องแบบเทป
เข้าไปจริง
เฮ้ย นุช
ทาฟาเตส
เนี่ยพี่ผมจะยิงกลางอากาศไม่ได้นะพี่ ผมไม่ใช่ยอดละมุดนะพี่
มึงมึงเล็งไปก่อน
เอ้ยกูไม่มีไอ้นี่
นะ
พี่เห็น
กูเห็นเป็นเส้นเลยสัตว์เลเซอร์มึงอะเราบินขึ้นไหมลอยขึ้นไปยิงมันไหม
ก็มันต้องเห็นเป็นเส้นนะพี่ งั้นมันก็โกงไปดิพี่
เขาไอหาสุนเนจี้หน่อยหมดละทั้งหมดแล้วเหรอไม่กี่ไม่กี่เอ้ยมีอันนี้อันนี้ พอประทังชีวิต วิ่งอยู่ในบ้านอ่ะเมื่อกี้
นู่นนู่นนู่นพี่นู่นนู่น หกสาม
เฮ้ยสวยแจกสวยจัด
มิลา
ไอ้ตัวนั้นนั่นนั่นนั่น
ขึ้นบนได้ไหม
รู้เรื่อง นี่อยากอยากขึ้นอย่างนี้สัตว์ มีคนเบ้า
อ้าว
ระวังในนี้นะไม่รู้มันออกไปยัง
โอ้ผมในข้างหน้าเลย
ไอ้ตีอันนี้ไม่รู้มันออกไปยังน่าจะออกไปแล้วมั้งนะ กูสอบข้อมูลก่อนฮะ เฮ้ยกูได้ของที่ต้องการละ
อืมไปบ้านไปบ้าน มีคริปโตพี่ตีนั้น
อยู่ในน้ำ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 เอ้ยนั่นนั่นนกเปล่าวะอ๋อนั่นโดนคริปโตโดนคริปโตโดนคริปโต หึเสียงใครอ๋อเสียงไอ้จอนสวัสดีพี่มีอะไรกูอ่านแชทไม่ได้ไอ้อ่านอ่านไอ้แชทไม่ได้
ห้าสิบตัวใหม่ห้าสิบตัวใหม่ใต้สะพาน
หลังมาหลังมา
กูพังโดนคริปโตให้แล้วพังโดนคริปโตแล้วรู้เรื่อง
หลังมา
เฮ้ย
โลบ้าตอบจะแตก
ตก อันตีนะโลบ้าอยู่ไหนอันตีอันตีอันตีไปแล้วอันตีไปแล้วอันตีไปแล้ว มันอันตีว่ามันตีว่าอันตีไม่โดนกูจะเน็ตแต่ไหม
ตาย
เฮียโดนมาด้วยตัวเองได้ฝัด
โอ้โดนทุกอย่างเลยเว้ยอยู่นี่อยู่นี่พี่นี่นี่
ไอ้จอยเปิดโล่
พี่ตันอยู่นี่ข้างในนี้มิลาดตัวจริง ดูได้ปะพี่
แป๊บนึงกูเล่นไอ้นี่อยู่
มามามา
เอ้ย
เร็ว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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วเร็วหมดแล้วหมดตีแล้ว
เร็ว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 
โอ้
ดึงเลยดึงดึงไป
โห เกือบตาย
ขอเทศ
เทไปเลยเทไปเลย
Echo owes you one.
พี่ตอนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ด้านล่าง
เอ้ยพิมพ์เนี่ย
Rings nearby.
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วโลมาก
ได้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 รู้เรื่อง
มึง เอ้ากำลังจะ finish เลย
เอาขอโทษขอโทษมันมีอะไร
Killed a lot, or you're wildly lucky.
ฮะ
อ๋อ ไม่ไม่กู
ระวังโดนคริปโตระเบิด
คุยกับเพื่อนอยู่
ระเบิดแน่ระเบิดมาแน่
พี่ตอนมีมีกระสุนเยอะๆป่ะ
กระสุนพี่ไอ้นี่หมดละ
กระสุนอะไร
มีกระสุนพี่มีป่ะ
shotgun เหรอเอ้ยเชี่ยเหลือเก้าอ่ะ
ช็อตกันช็อตกัน
ไม่มีไอ้เหี้ยกระสุนไม่มีกระสุนไอ้เนี่ย
กันเหลือเก้าเอง
กระสุนโบไม่มีว่ะ
เหลือศูนย์
ทีพีล่าง
เหลือศูนย์
กระสุนโบกูไม่มีอ่ะ
ยิงยังไงเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอ
เอเนจีเนี่ยไม่มี
อืมไม่มีเหมือนกัน
จอนสไนยิงหน่อย เยี่ยมไม่เดียวล้ม
ไอ้สัตว์ไม่มีจริงไอ้เหี้ย เหลือห้าสิบกว่านัดเนี่ยเล่นยังไงวะ
โอ้โห คริปโตด้วยโอ้โหเล่นมันเล่นมุมที่ผมยิงไม่ได้อะ
The ring is where the stupid
เอาไปเอาไปเอาส่วนไป
อ่ะมึงไม่เล่นหรออยู่ไหนตามมาดิ บงมา
มีในกล่องด้วย
แปลกๆไม่
เฮียทิ้งไปสิสัตว์มันจะเก็บมาทำเฮียอะไรนั้นอ่ะ
มันไม่เนาะ
Reloading.
เฮ้ยไปเร็วต้องไปแล้วต้องลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงมาลงมาลงมา
สวย
จะตายว่ะพี่
ตอนมึง
นี่สุดท้ายแล้ว
ไม่ได้กูเซ็ตของให้ เห็นไรอะไรอยู่นี่
เดี๋ยวล้มเร็ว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 เชี่ยเอ้ย ล้มแล้วนะล้มตัวแล้ว
โดนน็อกวงโดนน็อกวงโดนน็อกวง
ไอ้เหี้ยกูโดนมาโลไอ้สัตว์
ตัวเดียวตัวเดียว
กูโดนมาโลไอ้เหี้ย
โอ้โดนน็อก โดนโดนน็อกวงหมดเลยพี่ <laughs> ยิงมาอย่างเยอะโดนน็อกวง
ไอ้เหี้ยมันสโลสัตว์เลยไอ้เหี้ยฟิวอะ